คือแบบเดินแล้วปืนชี้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนในโลกนะ มือ <laughs> มือ <laughs> มือมาจากไหนอ่ะ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งกับ PainSein นะครับกับ เอ่อ ชื่อเกมอะไรนะลืมไปแล้ว Prologis อะไรสักอย่างเนี่ยครับที่ผมอยากจะเล่นนะ ก็มันเป็นเกมที่โอ้โหอ่านยากมากเลยนะเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบฟอนต์อย่างนี้เท่าไหร่เลยนะครับ มันอ่านแล้วผมปวดตานะ แต่ว่าก็คือก็อยากเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นพวกชอบเกมแนวสไตล์ roguelite แล้วก็เป็นภาพแบบแนวเรโทรสีน้อยๆนะครับผมแบบว่าแบบน่ากลัวน่ากลัวนะมันจะเป็นเรื่องโอ้ยอ่ะเปิดเรื่องนี้เป็นเรื่องของไฟล์ปีหนึ่งเก้าห้าสี่นะครับผมต้องมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับปีหนึ่งเก้าห้าสี่แน่นอนนะ โอเคนะผมอ่าอะไรเนี่ย organize section โอเคนะ เราก็ enter ไปนะครับ อ่า เริ่มเข้าเกมแล้วนะครับ โอ้ยดูแบบตื่นเต้นดีนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมในตอนนี้นะ ก็ชื่อเกมนะครับ Empty Shield นะครับ Polo Prologis นะครับผม เอาล่ะ เราไปเริ่มเกมกันดีกว่านะครับ New Game อยู่เลยนะ แล้วก็มาถึงระดับนี้เรามาเริ่มกันที่ Hard จะยากไปไหมขอเริ่มที่ Medium แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะ แล้วก็ไม่ยอมดูพวกวิธีการเล่นด้วยนะครับ โอเคนะครับ พวกเขานะครับสร้างเรือไม้นะครับ แล้วก็ปืนนะครับ กลับมาแล้วก็ในกระเป๋านะมีอาวุธและกระสุนบางส่วนนะครับสำหรับคนที่โชคดีบางคนนะแล้วก็มีพวกปืนไรเฟิลอัตโนมัติ แล้วก็นิดอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับโอ้ยมันสลับไปแสบตายแล้ว พวกเขาบอกว่าเราสามารถหาอุปกรณ์ได้บางส่วนนะครับจากที่หาได้ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงส่งเรามานะครับในเวลานี้นะครับ เราไม่เหลือโอกาสมากนักนะสำหรับคนที่อยู่ที่นี่นะครับ Have dozen fail ผู้คนบางคนนะครับหนีไปจากที่นี่บางส่วนนะเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ แล้วก็เรือลำใหม่นะครับจะมาทุก สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นอ่ะ ฉันเห็นมันหายไปเอ่อในหมอกโอเคนะครับ แล้วก็ฝนตกตลอดเวลาแล้วช่างมันเลยครับ เราเข้าเกมเลยดีกว่านะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขี้เกียจแปลแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของมาซาโนบุไซโต้นะครับ ผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีนะ โอเคนะแล้วเราต้องเป็นคนนี้ใช่ไหมเนี่ย ขณะนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผม โอเค เรามีอะไรเนี่ย automatic rifle นะครับ แล้วก็ไหนดิมันใช้อะไรบ้างกด I นะครับ อ่า I จะดูอาวุธนะ โอเค เรามี เอ เค สี่สิบเจ็ด อยู่นะครับ automatic rifle นะครับ กระสุนอยู่ ห้าสิบเจ็ด นัดนะ เหมือนจะไม่ต้อง อ่า คลิกขวาเพื่อเป็นการ reload โอเค เฮ้ย กล่องนะครับผม กล่องกล่องเข้าไปดูก่อน มีอะไรบ้างเนี่ย supply มี Torrent with automatic rifle นะครับ ไม่รู้มาทำไมนะอ่ะ pick up pick up อ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้แมงมุมใช่ไหม คือถ้าผมออกไปผมจะเจอแมงมุมใช่ไหม อ้า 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 ทำไมมาถึงได้เจอแมงมุมเลยเหรอเดี๋ยวผมทำอะไรมั่งอ่ะอ๋อกดแท็บมันคืออะไรเนี่ยนี่ S Wing Building C นะครับไอ้สามเหลี่ยมนี่เป็นตัวเรานะแล้วเมื่อกี้แมงมุมมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวขอดูอีกรอบ อ๋อโอเคแต่ว่านี่คือแมปนะครับกดแท็บเพื่อดูแมปนะแล้ว เรากดอะไรได้มั่งเนี่ยกด อ่า space bar นะครับจะเป็น เหมือน แท็บเร็วๆขึ้นนะ แล้วเมื่อกี้ แมงมุมมาจากไหนโอเคเราเข้ามาในตัวตึกแล้วนะครับก็ อ้าวมีไฟอยู่เล็กน้อยนะ อะไรเนี่ยต้นไม้เหรอ เหมือนจะไม่ใช่นะครับ กดซ้ายเพื่ออะไรเมื่อกี้มันเหมือนกับว่าเป็น iron pipe นะครับเรามี ฟาดกล่องนับนี่เนี่ย หวังจะไม่มีอะไร เฮ้ยจอมันสั่นน่ะ มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอ้าสวัสดีเพื่อนฝูง Yo what's up man นี่ตบไปหนึ่งทีเฮ้ยมันตีแล้วด้วยอ๋อผมตีมันก่อนนะครับผม ฟาดสองทีก็ล้มลงไปนอนแล้วนะ เฮ้ยอันนี้มีอะไรอ่ะอ่ะ pick up หน่อยแล้วนะครับ Draft of Letter นะครับจดหมายบางส่วนเขียนของเมื่อ เดือนธันวาคมนะครับผมวันที่สองนะก็จะบอกว่าเป็น อะไร submit quest ของ system อะไรสักอย่างนะครับผมก็จะมีบอกสิบหก RAM stick นะก็ enter ต่อไปเลยเรา ก็ส่วนใหญ่นะครับเขียนเป็นชื่อของคนภาษาญี่ปุ่นนะครับโดย ไอ ที Manager นะ อะไรอะเฮ้ยแวบๆอย่างนี้เปิดดูครับผมได้ กระสุน shotgun นะเฮ้ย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 มันวิ่งมาหาผมเฉยเลยอะโอ้โห ให้ตายเถอะ นี่มันเมื่อกี้มันออกมาทางไหนประตูไม่เห็นเปิดเลยอะเอาแมงมุมอีกแล้วนะไม่เอาไม่เอา โอ้ยโอ้ยลากแมงมุมมาด้วยเฉย เฮ้ยอะไรอะ Access System อ๋ออัปเกรดนะครับเรามี สองร้อย สามร้อยนะโอ้โหขนาดนี้แต่เรามีตังค์ยี่สิบสองนะ อะไรเนี่ยน้อยจังเลยอ๋อสงสัยน่าจะเอาไว้สำหรับช่วงท้ายๆเกมแน่เลยนะครับ ก็อันนี้อะไรอีกนี่ก็ Station Upgrade นะมีไหมสองอันนะ ฮัลโหล มีใครที่เป็นมิตรบ้างไหม มามาอย่างนี้ไม่ใช่เป็นมิตรแน่นอนนะครับโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้เดี๋ยวผมอยู่ตรงไหนในโลกแล้วเนี่ยขอกดแท็บดูนะครับ ก็มาแบบนี้นะแสดงว่าเราขึ้นไปได้นะครับ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไม่เอาแมงมุม นี่แหละ โอ้โหยิงก็ยิงไม่โดนนะสุดยอดไปเลย โอ้โหโอ้โหมาเป็นสิบเลยให้ตายเถอะ กระสุนหมดแล้วด้วยโอ้โห เดี๋ยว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  เมื่อกี้อะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเหมือนมันมีคนยิงผมอยู่นะตอนเนี้ย โอ้ย ขี้โกงอ่ะโหกระสุนเรามีให้นิดเดียวเองอ่ะแล้วเราเราไม่เหลือกระสุนแล้วนะ ยังไงดีอ่ะกด กด ไอ ดูได้ไหมกระสุนหมดแล้วนะครับตอนนี้นะ แล้วเราก็ไม่มี อ่าอ่า โอ้โหเปลี่ยนปืนได้ก็ไม่บอกนะครับตอนนี้เราใช้ช็อตกันแทนเลยนะ ไหนดูดิ โอ้จอมันสั่นรัวๆเลยอ่ะ ผมมีอะไรได้บ้างเนี่ยกด ฮัลโหล นายนายค่อยเดินมาอย่างนี้ ไม่ไม่โอเคไม่โอเคเดินมาอย่างนี้ไม่โอเคนะครับ อยากได้กระสุนเพิ่มแล้วอ่ะ ผมควรจะเดินไปซื้อเลือดเพิ่มดีไหมอ่ะ ฮัลโหล คือแบบเจออย่างเมื่อกี้นี่ตกใจเกินนะเนี่ย เอาละผ่านมาครึ่งชั่วโมงในเวลาในเกมนะครับผม สวัสดี ทำไมนายค่อยเดินมาอย่างเงี้ย แต่ค่อยๆเดินมาก็ดีนะแบบเราประหยัดกระสุนอยู่นะครับเพราะว่า ฮัลโหลฮัลโหล เออแบบค่อยๆเดินมานี่โอเคนะดีกว่าแบบวิ่งมาแบบเป็นมหากรรมอะไรเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือไม่โอเคนะกระสุนก็มีไม่ กระจิตเดียวเฮ้ยกล่องนะครับเราเปิดได้อะไรนะตอนนี้ ให้ตายเหอะโอ้โหมาอีกแล้ว <laughs> เหตุการณ์เดิมนะครับ อ่ากระสุนลูกซองนะอันนี้แบบ เยี่ยมนะครับค่อยแบบ อุ้ย มันมันยิงใส่เราแล้วตอนนี้เหลือเลือดอยู่สิบสามนะครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเรามี คือเรามีทุกอย่างนะครับยกเว้น อะไรก็ได้ที่เอาไว้ฮิวเลือดตัวเองนะ คือสงสัยว่าตอนนี้ถ้าผมตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะหกนาทีนะเราจะไหวไหมเนี่ย ฮัลโหล เราอยู่ตรงไหนในโลกนะเนี่ย คือแบบ ผมต้อง โอเคนะตอนนี้ อ่ามันมี task list ให้ดูด้วยนะครับว่าเรา เราชื่อนะครับ อ่าต้องกด อี เอส ซี ดูนะเราชื่อมาซาโนบุไซโต้นะครับก็มีหน้าละมันถึงบอกตอนแรกนะแต่เราชื่อนี้จริงๆด้วยนะครับ accuracy แปดสิบหกจุดสองสองนี่คือที่ผมยิงไปเมื่อกี้ใช่ไหม โอเคมีโบนัสด้วยนะครับ task list แล้วเราต้องไป boot generator นะครับแล้วก็ reboot laboratory แล้วก็ reboot ไอ ที system นะแต่ทางไหนอ่ะ ทางนี้มีอะไรอ่ะ กล่องนะกล่องโอ้โห small caliber bullet อ่ะกระสุนเพิ่ม โอเคนะแต่ตอนนี้อยากได้เลือดเพิ่มมากกว่านะครับเหลืออยู่สี่สิบสี่นะครับจะไหวไหมเนี่ยผม โอ้ให้ตายเด้อซีน ฮัลโหล ไม่เอาโอ้โห ตายเหอะ เราต้องไงดี นี่คือมันตายแล้วใช่ไหม ใช้วิธีการลอบยิงเอานะครับ โอ้โห นึกว่าเกม sniper อะไรสักอย่างนะ ฮึอะไรอ่ะ โอ้โหโผล่มาอ้ายไม่ทันตั้งตัว มาไปเนี่ย โอ้โห โอ้โห เดินเอาลูกซองจ่อเลยแล้วกันทีนี้ อ่ะ อย่างน้อยก็ประหยัดกระสุนนะ แบบไอตัวที่เดินมาช้าๆนะ แบบไม่วิ่งวิ่งเหมือนเมื่อกี้ก็โอเคนะครับ ขอมีกล่องอะไรสักหน่อยได้ไหม pick up อะไรครับ Research ไม่อยากได้จดหมายนะตอนนี้ อะไรเนี่ย Mom how are you how you really fine โอ้โห ตอนนี้ผมไม่อยากได้จดหมายถึงแม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยากได้เลือดมากกว่านะแบบอ้า มันวิ่งมาเฉยเลยนะพออ่านจบจดหมาย <laughs> ไอเกมนี่มันอะไรกันเนี่ย อ่ะ small caliber bullet นะครับ energy cell อะไรอ่ะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่หก โอ้ย สถานการณ์ถือว่าไม่เป็นใจมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคนะครับ ก็คือไม่รู้ไปทางไหนอะ แต่มีกล่องอะไรให้ผมสักนิดไหมอะ เฮ้ย เอามีตัวเดินอยู่เหรอ โอ้โห ไม่เห็นนะเนี่ย ตายแล้วนะครับ เมื่อกี้คือแบบอาจจะแบบ นอนแบบง่ายๆเลยนะ คือแบบเดินแล้วปืนชี้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนในโลกนะ มือ <laughs> มือ <laughs> มือมาจากไหนอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ โอเค เอ้า เดี๋ยวตอนนี้ทำไมเรา อ่า เราจะเป็น automatic นะครับ แล้วก็ เอ้า เราไม่ได้ชื่อไซโต้นะครับ ตอนนี้เราชื่อซูกาวารินะครับ อายุ สามสิบสี่ ปีนะ แสดงว่าแบบ อ๋อ ที่มันบอกว่ามันเปลี่ยนใหม่ทุกคน เพราะว่าเหมือนเป็นเราเป็น เราต้องเป็นใครในสักอย่างเนี่ย เหมือนมาเล่นเกมผจญภัยใน ในแมป จะบอกว่า ยังไงอ่ะ เหมือนเข้ามานั่งหาความจริงในนี้นะครับผม อันนี้ทางจดหมายเดี๋ยวผมจะไม่อ่านแล้ว เราเปิดกล่องเลยดีกว่านะ Small Caliber นะครับ โอเค Energy Cell มาทำไมเนี่ย กระสุน เก้าสิบเก้า นัด ทีนี้บอกเลยว่าเราพร้อมแล้วนะ ไหนขอดูดิ มันไม่ใช่ เอ เค สี่สิบเจ็ด ฮะอันเนี้ย มันเป็น Semi Automatic Rifle นะครับ อยากจะลองยิงดูสักนัด เฮ้ย กระสุนมันยิงได้ไกลกว่าเมื่อกี้แฮะ แบบยืดเลยนะ สมแล้วที่เป็น Automatic Rifle นะครับ แต่นัดเดียวไม่ตาย <laughs> ให้ตายเหอะ แล้วถ้าเจอแบบวิ่งวิ่งมาแบบเมื่อกี้นี่ก็ไม่ไหวนะครับ ฮัลโหล มีใครทางนี้ไหม ฮัลโหล เดี๋ยวนะ ขอแอบเปิดดูนะครับ ขอเข้าแมปดูหน่อยว่าทางนี้มีอะไรนะ อ๋อ ไปได้สิบสองทางนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับ เรามาทางนี้ดีกว่านะ ขณะนี้เวลาตีห้าสี่สิบห้านะครับ เฮ้ย ฮะ Press Switch นะครับ อะไรอะ Reboot Laboratory Generator นะครับ เอ้า Lab Generator ทำงานเฉยนะครับ อะไรอะมีคนนอนอยู่ด้วยนะ อ๋อ คือถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเรา แล้วมันไม่บอกหน่อยเหรอว่าเรามา lab เนี่ย มันมีอะไรเป็นตัวไกด์บอกไหมเนี่ยว่านี่เราอยู่ใน lab แล้ว ไม่มีนะครับ ยกเว้นแต่บอกว่า S Wing Building C นะ ก็อาจจะต้อง ที่มันเป็น roguelite เพราะมันสุ่มแบบอย่างนี้นี่เองหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไอ้มือเมื่อกี้คืออะไรเรายังไม่เจอ แลบสักแลบหนึ่งเลยแล้วมือก็โผล่มา นี่คืออะไร อ๋อ คนเดิมนะครับ เราก็ประหยัดกระสุนนะ เหลือตั้งเก้าสิบกว่า ถือว่าเสียงทำออกมาได้น่าสนใจทีเดียวนะ คนอื่นกลัวหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมกลัวนะครับ เฮ้ย Recovery มาซาโนบุไซโต้เครดิตนะครับ เอ้า ไอตัวที่เราเล่นเมื่อกี้นี่ เราแสดงว่าเราจะเจอซากของไอตัวที่เราเล่นตายก่อนหน้านี้ได้เหรอครับ เฮ้ย น่าสนใจนะอย่างนี้ ก็คือทุกตัวที่ตายก็เราสามารถไปเก็บได้นั่นเองใช่ไหม Diary of Daiki นะครับ ก็ skip ไปเลยแล้วกันนะ มันบอกว่า Teach of First Ultra Century Percent มันต้องไปเปิดอะไรสักอย่างแน่นอนเลยอะเราก็จะไม่อ่านอีกแล้วนะครับ เป็นพวกสาย skip ในเรื่องนะ แล้วก็จะมาสงสัยตอนหลังนะว่าในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ Protection Plate นะครับ เอามาทำไมอ่ะ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอแอบดูอีกรอบนะว่าทางนี้มีไอ้สองนี้เป็นประตูไหม คือกลัวไปประตูเยอะนะ ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ ก็เราลงไปข้างล่างดีกว่านะ เพราะขวาร้ายนะ ฮัลโหล อะไร กล่องว่างๆอันนึงนะครับ คือตั้งแต่เจอเหตุการณ์ของที่ไซโต้เมื่อกี้มันมาอีกแล้วนะ เหตุการณ์แบบเมื่อกี้นะแบบวิ่งสู้ฟัดนะครับ อ๋อ อย่างน้อยมันก็วิ่งแค่สองตัวนะครับ ถือว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่โอเคอยู่นะ เพราะว่าผมยังไม่เสียเลือดเลยนะ แล้วก็มีเงินอยู่อีกเจ็ดร้อยนะ ตั้งแต่พอรู้ว่าเราสามารถ save เลือดได้เนี่ย ถือโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ลองวิ่งวิ่งมา อ๋อ คนละทาง ตอนแรกผมนึกว่ามันเปิดเป็นประตูเดียวกันนะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล เราเอาปืนจ่อหน้าเขาไปก่อนเลยนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ไหนดูดิ แอบอีกรอบนะครับ คือทางมันดูแบบสับสนแล้วก็ซับซ้อนมากเลย จนดูไม่ค่อยออก ต้องน่าจะต้องเปิดแมปบ่อยๆนะสำหรับใครที่แบบว่า มาลองเล่นเกมนี้นะ ฮัลโหล เฮ้ย press a switch นะครับ insert code แปดสองหนึ่งสอง คือให้เราใส่ แปดสองหนึ่งสอง ใช่ไหม เราก็ใส่เลยแล้วกันนะ แปดสองหนึ่งสอง นะครับ แล้วโอเคนะ อะไรคือบอกให้เราใส่ insert code แปดสองหนึ่งสอง Press switch นะครับ อ้าว เฮ้ย task list เสร็จไปสองอันแล้วนะ เหลือ reboot main generator อันเดียวนะ เฮ้ย โอเคนะครับ จังหวะนี้นะ แต่ทำไมเมื่อกี้ไซโต้ทำไม่เสร็จเจอมือก่อนนะครับ ผมสงสัยว่าไอ้มือนั่นคืออะไรมากเลยอะ แล้วจะหนีไอ้มือนั้นได้ไหมอะ ต้องเก็บเผื่อสเอ่อสปินไว้วิ่งแล้วแหละ วิ่งหนีนะครับ เพราะว่าถ้าเจอมือแบบเมื่อกี้น่าจะไม่ไหวนะ ฮัลโหล มีใครอยู่ มามาอีกแล้วจังหวะนี้นะครับ โทโอ้โห นักวิ่งทีมชาติ แหม จังหวะนี้ผมพร้อมไฟแล้ว เราไม่พลาดรอบสองนะครับ เดี๋ยวแอบดูก่อนนะ มันต้องมีอะไรไหม มันไม่ให้ดูด้วยนะครับ เฮ้ย มีกล่อง กล่องเฉยๆนะ ได้อะไรอะ Torrent Automatic Rifle นะครับ กับ shotgun นะครับ ขอ เดี๋ยวนะ แต่ว่ากล่องเราจะเต็มใช่ไหม มันถึงไม่ให้เก็บอะ โอเค ได้นะครับ เราได้กระสุนแล้ว มาแล้วนะ เดี๋ยวนะ ทางนี้เราเหลือแค่ลงไปข้างล่างนะ เพราะทางนี้เราไปหมดแล้วนะ กับสำหรับอันสุดท้าย Reboot the main generator นะครับ ฮัลโหล โอ้โหยแมงมุม เฮ้ย ตีไม่โดน โอ้ โดนกัดเลยนะครับ เดี๋ยวนะ คือ ผมก็รู้สึกดีนะ หรือว่าเพราะว่าไอ้ไซโต้เนี่ย ที่เราเล่นเมื่อกี้ มันเคลียร์ไอ้คนถือปืนไปหมดแล้วนะครับ ห้องนี้คือห้องอะไรอ่ะ ฮัลโหล โอ้ โอเค ผมไล่ยิงระยะไกลหมดเลยนะตอนนี้นะ ขอแอบดูหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงมั่งนะ เฮ้ย มันมีประตูอยู่ทางนี้แต่มันไม่ให้ดูประตูอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนี่คือจุดเริ่มต้นของไซโต้เมื่อกี้อ่ะ อะไร โน้ตอ๋อแอนเออ อันเก่าๆนะบอกว่า Fill Act ทำไมอ่ะ จะจดไว้ทำไมนะ โน้ตแบบนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างครับ ซึ่งผมจำไม่ได้แน่นอนนะครับผม เฮ้ย เมื่อกี้มันยังไม่มีตัวเดินมาเลยอ่ะ ฮะ มัน ไอตัวถือปืนมันมาแล้วอ่ะ อย่าบอกนะแสดงว่าเราจะไปเจอกับมือแล้วใช่ไหม กระสุนเหลือเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เราผมว่าบอกเลยว่าพอไหวนะ เมื่อกี้จำได้ ไฟกระพริบแสดงว่าเปิดตู้ได้นะครับผม Med kit Inventory full นะครับ ทิ้งอะไรดี Protection Steel Plate นะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ เราต้องการนะครับ Med kit นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยว แล้วก็ใช้เลย โอ้โห ขอ ทิ้งอะไรดีอ่ะ ไอ้ Torrent Automatic Rifle นี่มันคืออะไรอ่ะ เผื่อน่าจะเอาไว้สู้กับมือหรือเปล่านะครับ คือ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้มันไม่ใช่ตัวนี้ไหมเหรอ มันขาวกว่านี้นะครับ จากสถานการณ์เมื่อกี้ อุ้ย เสียงน่ากลัวมากเลยอะ มันเปิดประตูเองได้อะ โอเค อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ใช้ไรเฟิลมานะครับ ผมก็โอเคอยู่นะ Access นะครับ อัปเกรด โอเค เราอย่างแรกนะ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ครับ ซื้อเลือด ฮัลโหล ซื้อเลือดสิ Increase Maximum Health ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กดซื้อไปแล้วนะครับ แบบ แล้วก็ทำไม Torrent Automatic Rifle มาถึงแพงจังเลยอ่ะ แล้ว Old Fireman Axe น่าจะแรงกว่านะ Inventory Full นะครับ ไหนดูดิ คือตอนนี้ผมกำลังเป็นกังวลมาก ถ้าเกิดผมทิ้งไอ้นี่ไปอ่ะ มันจะเป็นอะไรไหม ไหน แล้วเราซื้อ Old Fireman Axe แทนนะครับ น่า ได้ Old Fireman Axe มาแล้วครับตอนนี้นะ ขอติดตั้งเลยแล้วกัน ไหนลองชวับ เหมือนเดิม คือท่าฟันเหมือนเดิม เลยไม่รู้ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะครับ แอบเล็งไปทุกครั้งที่ โอ้โห แรงจัดๆ อ่ะ ไม่เป็นไรอะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเจ็ดโมงแล้วนะ เราก็ หุ้ย พร้อมที่จะไฟกับทุกตัวตั้งแต่มีขวานนะครับ แหม เก็บตังค์ซื้อขวานนี่มันดีจริงๆนะ โอเคนะครับ เริ่มรู้สึกดีแล้ว แบบมีตังค์ซื้อขวานนี่ จบเลยนะครับ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า Press Switch นะครับ Reboot the main generator นะครับ เรียบร้อยนะ ตอนนี้เราทำ task list เสร็จแล้วนะ เราต้องไปไหนต่อเนี่ย เออ แล้วยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจนะครับ แบบเสร็จแล้วอ่ะ ก็ ฮัลโหล อย่าบอกนะว่า ไม่มีอะไรนะครับ ทางตัน อุ๊ย ตอนนี้น่ากลัวแล้ว คือแบบจู่ๆจบ task list แล้วมันไม่มีอะไรบอกต่อว่ามันต้องไปไหนอะ คือแบบผมไม่รู้ว่าเนื้อหาเกมมันคือให้เราทำอะไรกันแน่นะครับ ขอแอบดูอีกรอบนะว่าตอนนี้เราอยู่ในไหนของโลกนะครับ ก็เรามาจากทางนี้นะครับ ไอ้สี่เหลี่ยมๆด้านบนทางซ้ายเนี่ย แล้วเราก็วิ่งมาทางนี้นะ วิ่งมาทางขวาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ยังมาแบบสุดทางอยู่นะ ของเราสำหรับทางทางขวานะ ฮัลโหล นี่คือ เฮ้ย มันสั่นอีกแล้วอะ คือผมไม่ชอบอะไรที่อยู่ๆแบบมันสั่นขึ้นมาเองเลยอะ เนี่ย อย่างเงี้ย โห อย่างน้อยก็คือแบบมีขวานนี่คือฟันครั้งเดียวตายนะครับ อะไรวะเนี่ย อันนี้แบบ นี่คืออะไรอ่ะ แสดงผมจะไปทางนู้นใช่ไหม โอเคครับ ถือว่า ไอ้นี่มันคืออะไรอะ ผมไม่เข้าใจห้องนี้ มันวิ่งมาอีกแล้วนะครับ อันนี้นะ เออ ทำไมอ่ะ ประตูนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะ แบบขอเปิดมาแบบไม่ต้องแช่นะ แม่ Energy Cell นะครับ ยูซี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาล่ะ Pick up อะไรเนี่ยอันนี้ Letter of Sheet นะครับ Dad ก่อนนี้เป็นแม่นะ นี่เป็นพ่อแล้วนะ อะไร The Film was Collect เอ่อ they are hiding something from us นะครับ เขา เขาซ่อนอะไรบางอย่างนะ เออ ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ และเราเจอร่างนะครับ และเลือดในทุกที่เลยนะ แล้วก็พวกเรามีอยู่ ยี่สิบห้า นะครับผม อะไร วี อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ เอ่อ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะ แล้วก็ไฟไลท์นะครับผม ตอนนี้ส่องสว่างไปทั่วแล้ว เขาไม่รู้ว่ามันโจมตีเรายังไงนะครับ แล้วก็พวกเราเหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ อะไรอ่ะ But as big as elephant a human hand นะครับ มือยักษ์นะ แต่ใหญ่เท่าช้างนะครับผม เออ อาจจะชื่อว่าเราโง่นะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก I want you to know แล้วก็นี่น่าจะเป็นจดหมายของโอ้ทาคาชินะครับ แต่ทาคาชิที่ผมรู้จักมันน่าจะเก่งกว่านี้นะ อ๋อ นั่นคือคาคาชินะครับผม ไม่ใช่ทาคาชินะ คือแสดงว่าไอ้มือเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยนะ ขออย่าเพิ่งเจอมือตอนนี้ก็พอนะครับ มันมาแล้วนะครับ โอ้โห มือ พูดถึงก็มานะครับ โอ้โห ตั้ง automatic rifle แล้วก็ med kit เลยนะครับ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ ว้าย นี่คือ นี่คืออะไรอ่ะ เราผ่านใช่ไหม มันบอกว่า continue นะครับ คิว สี่สิบ นะ อะไรอ่ะ <gasps> นี่คือสถานที่จากนรกนะ What ทำไมมันถึงทิ้งสถานที่ไปนะครับ เออ แล้วพวกเขาจะกลับมาไหมนะครับ แอนทำไมถึงต้องการคือหรือว่าเขาให้อาหารมันที่นี่นะ ไม่มีใครบอกได้นะครับผม แล้วก็ไม่มีใครสวนกลับมาได้นะครับ The content only maintain our obvious execution of a list of tasks beginning of the job นะ เออ อยู่ในจุดที่ผมเริ่มแปลไม่ทันนะครับผม เออ ฉันคาดหวังว่าจะมีใครหลายๆคนที่ทิ้งมันไปนะ เพราะสถานที่อันน่าสะพรึงกลัวเนี่ยกำลังรอเราอยู่นะครับผม แล้วก็ the basic for purpose นะ พัวชิลนะ ก็ ที เอส ก็จะมี สาม generator reboot นะ แล้วก็ the some repair and building B to the west wing นะ enter ต่อนะครับผม engineering อย่าบอกนะเมื่อกี้คือผมไม่รอดอ่ะ เฮ้ย เอ้า เหมือนจะรอดนะครับผม คือมันให้ไปต่อนะ ก็ task list อยู่ที่ เอ่อ Align the Antenna Array นะ ขอแบบพักแค่นี้ก่อนได้ไหม แต่ว่าไม่รู้มันเซฟยังไงนะ ก็วันนี้เดี๋ยวตื่นเต้นเกินนะตั้งแต่เจอไอ้มือเมื่อกี้นะผมไม่ไหวจริงนะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตพักก่อนนะครับ ยังไงก็วันนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ